พูดถึงเครื่องรางของขลังคิดถึงข่าวนี้เลยวัตถุมงคล ผู้วิเศษมีผู้เสียหายออกมาเล่าถึงประสบการณ์การไปบูชาวัตถุมงคลดูดวงทำทุกอย่างแล้วแต่ชีวิตกลับไม่มีอะไรดีขึ้นมิหนำซ้ำตอนนี้เป็นหนี้อยู่สูญเงินไปร่วม3 ล้านกว่าคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงความเดือดร้อนของคุณตุ๊กตากันหน่อย
เขาก็จะมาเปิดก่อนว่าแบบองค์เนี้ยอยากไปอยู่ด้วยทุกคนก็ถามว่าในกลุ่มก็ถามว่าใคร ใครเป็นผู้โชคดีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นในใจก็คิดว่าอย่าเรียกนะตอนนี้ไม่มีเงินละหมดละก็จะมีแอดมินแบบโอ๊ยเป็นบุญมากเลยนะที่แบบองค์อยากไปอยู่ด้วยคือ
อืม แล้วเรารู้สึกเป็นบุญไหมตอนนั้น
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คนฟังอาจขำๆนะแต่มุมมองของคุณตุ๊กตาที่เป็นผู้เสียหายต่อองค์เทพที่เธอยอมรับว่าเจ๊งแน่ถ้ายังไม่รับองค์เทพมาอีกตอนนั้นแบกรับภาระหนี้ แล้วตัวเองก็บอกป่วยเป็นมะเร็งด้วยมีอาการซึมเศร้าระยะแรก ทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าอะไรที่ทำให้เธอมาถึงทุกวันนี้ได้ เธอบอก จุดเริ่มต้นคือดูรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งแล้วเห็นอาจารย์คนนี้ผ่านทางรายการโทรทัศน์ อยากจะขอดูดวง ตอนนั้นโฆษณาไว้ว่าราคาดูดวงเนี่ยค่าครู999 บาทก็สนใจอยากดูดวง ก็โทรไปตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ปรากฏคุณผู้ชม คิวคือปีถึง2 ปี
โอ้โฮ
แต่ ยังเปิดช่องอยู่ว่าถ้าอยากได้คิวด่วน จ่ายเพิ่มอีกตั้งแต่หลัก 5,000 ถึงหลักหมื่น ก็จะได้รัดคิวเป็นคิวด่วน ระหว่างรอไปเจอแอดมินเพจของอาจารย์คนนี้ใน Facebook เสนอให้บูชาเช่าบูชาวัตถุมงคลบอกถ้าบูชาไปจะทำให้ใกล้ชิดกับอาจารย์มากขึ้น หลังจากติดต่อพูดคุยก็ชักชวนเข้ากลุ่มประมูลเครื่องรางวัตถุมงคล ถูกหว่านล้อมให้รับบูชาองค์เทพไปร่วม20 องค์ สูญเงินไปเนี่ยช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา 2-3 ล้านบาท ตนไม่เห็นว่าทั้งการดูดวงก็ดีการบูชาองค์เทพก็ดีจะทำให้ชีวิต ดีขึ้นตรงไหนเลย
ทั้งหมดภายใน3 เดือน
3 เดือน2 ล้าน
ค่ะ
ชีวิตเป็นไง อย่าหึกดิ
มันดีขึ้นตามที่เขาบอกหรือโฆษณา
ไม่เลยค่ะก็คือเราเป็นหนี้จากการบูชาองค์เพราะถ้าวันไหนที่เราบอกว่าเราไม่มีแอดมินก็จะบอกว่าคุณตุ๊กลองไปพูดดูก่อนนะ
กู้บัตรเพื่อเอามาซื้อองค์
แล้วกู้ไหม
พูดค่ะ
ตอนนี้เราเป็นหนี้เท่าไหร่คะสอบถามได้
ก็ประมาณ3 ล้านค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
คนที่เจ๊งมีแต่คนไปบูชา
อืม
คนที่รวยคือใคร
ก็เนี่ยคนที่ทำอะ
คนที่ขายคนที่ให้เขาบูชาเช่าบูชาไปบูชาอะไรไปก็ไม่รู้
อืม
ปลุกเสกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณวิเศษมีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
บางคนต้องไปกู้มาเสียเงินเสียทองขนาดนั้น
แต่เสียเงินเนี่ยอันนี้รู้เพราะเสียแน่ๆละ
อืม
คุณผู้ชม ทนายรณรงค์เนี่ย มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมในฐานะที่เขามาร้องเรียนกับทางมูลนิธิให้ช่วยเหลือเนี่ยบอกตอนนี้มีรายชื่อผู้เสียหายกลุ่มที่อยู่สหรัฐกว่า30คนเฉพาะกลุ่มนี้30ล้านกว่า กำลังเตรียมมอบอำนาจให้ทางทนายรณรงค์ดำเนินคดี ส่วนกลุ่มผู้เสียหาย กำลังรวบรวมรายชื่อและหลักฐานถ้าพร้อมแล้วจะไปขอความช่วยเหลือจาก กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะทราบว่าตอนนี้ทางสอบสวนกลางกำลังขยายผลเรื่องของกลุ่มผู้วิเศษอยู่พอดี
เขาก็แสดงตัวชัดเจนว่าเขาเป็นผู้เสียหายทางนิตินัยแต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่าหมอดูออ่างนี่คือใครเป็นนามสมมุตินะครับ แถลงมาตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังเป็นนามสมมุตินะครับ ยังบริสุทธิ์อยู่ไม่ต้องกลัวแต่ผมแค่อยากรู้ว่ามันต้องบูชาอะไรนักหนา ก็ไม่เห็นรวยขึ้น
บูชาปุ๊บคือ
ค่ะ
ที่เห็นก็คือเงินในบัญชีเราออกอะแน่นอนอะ
อืมใช่
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกเป็นหนี้เป็นสินก็ มีแต่ความทุกข์ดังนั้นถ้าบูชามาแล้วมีแต่ความทุกข์ก็ต้องหยุดบูชาตั้งแต่องค์แรกแล้ว
ใช่นะคะ
ถูกไหม
ก่อนที่จะถลำลึกไปมากกว่านี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ